ทุกคนกำลังจะเข้มข้นบอกเลยว่ากำลังจะเข้มข้น
อะไรกำลังมาหรือว่าอิงหนีออกมาได้แล้ว
ไม่รู้นะคะเราต้องไปรอลุ้นใน EP หน้านะคะแต่ว่าใน
อืม
EP นี้ก็คือเป็นเหตุการณ์โดยรวมก็คือประมาณว่าเขาเริ่มโจมตีตระกูลเวิร์น
อืม ยึดกลับขึ้นมาได้เยอะแล้ว
ใช่ได้เยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นไปที่ฐานทัพที่เขาเคยฝึก
อืมศูนย์ฝึก
ได้ใช่ศูนย์ฝึกได้กระบี่ของแต่ละตระกูลคืนมาเนาะ แล้วก็เจียงเฉิงก็คือกลับมาแล้ว
ใช่
กลับมาด้วยสภาพที่แบบ สมบูรณ์
ใช่
จินตานกลับมาเหมือนเดิมมีพลังเหมือนเดิมแล้วก็เว่ยอิงก็คือโดน
อืม
ตระกูลเวิร์นใช่ไหม
ใช่เอาไปปล่อย
เอาไป ปล่อยทิ้งลงในล้วนจ้างกังก็คือตรงเขาเรียกว่าอะไรตรงอีหลิงอ่ะ
ใช่ในนั้นจะมีพวกวิญญาณที่เกลียดชังอยู่เยอะเขาว่า
ใช่
อาจจะไปฝึกด้านในอ่ะไม่ได้ไป นอนซมนอนเลยอ่ะฝึกอ่ะ เพราะกระบี่นั้นเหมือนกับเอาเรื่องอยู่นะกระบี่นั้นเพราะเห็นตั้งแต่ที่ เจอเต่าครึ่งงูอ่ะ
เตางอยอ่ะ
อ่า
<laughs>
เออ นั่นแหละ
พี่อิงก็เดาว่าเขาน่าจะไปฝึก
ใช่น่าจะเก่ง
เหมือนซุ่มไปซุ่มเก็บตัวเหรอ
ใช่เก่งขึ้นมาก
แต่คนอื่นที่ตกลงไปคือตายหมดเลยนะ
เอาแต่คนอื่นไม่มีกระบี่นี่ไง
อ๋อเอ้าอยู่ๆกระบี่ทำไมโผล่มา
กระบี่ ไม่แน่ใจ
ได้ยังไง
เนาะอาจจะอยู่ติดตัวกับ เว่ยอิงตลอดเวลาอยู่แล้วหรือเปล่า แต่จะออกมาเฉพาะ ตอนที่อยากจะออกหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็ไอ้ในถุงน่ะคืออะไรสีทองทอง อันนี้ก็ คงไม่ใช่ เหล็กทมิฬหรอกมั้งไม่น่าใช่หรอกมั้ง อืม
อันนี้ก็คือพยายามไม่อยากพูดเยอะนะทุกคนก็หลุด spoil นะคะคนที่ดูแล้วไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ
ใช่ แต่ที่แน่ๆถ้าเดา โดยตรงเลยคือพระเอกเก่งขึ้นแน่นอน3 เดือน
พี่อินเดาพระเอกต้องแบบไปฝึกอะไรมา3
ด้านล่าง อืม
เดือนที่ผ่านไปใช่ไหม
ได้วิชาอะไรเยอะแยะอืม
ไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิตแล้วก็กลับมาแก้แค้นใช่ไหม
ไม่เสียชีวิตก็ตัดจบเลย
ไม่แน่นะมันเป็นหนังแบบเขาเรียกว่าอะไรกำลังภายในไงมันเป็นหนังที่แบบ
ไม่ ไม่มีทางไม่มีทาง
อะไรก็เกิดขึ้นได้
พระเอกต่างจากคนอื่นที่มีกระบี่ลงไปด้วยนี่แหละแค่นั้นเองถ้าไม่มีกระบี่ลงไปด้วยก็
อ๋อ
นี่ไงแกเหมือนกัน เพราะจังหวะที่เขาคานอะไรมันเขาหมดหวังแล้วอ่ะ
อืมอืม
ก็คือ เพิ่งเคยเห็นพระเอกสภาพนี้อ่ะ
อืมคือแบบ
ใช่หมดหวังเลยแบบว่า
หมด หน้าคือสะบักสะบอม
ก็คือแบบ สิ้นดูเหมือนกับสิ้นหวังไปแล้วว่า ไม่สามารถจะทำอะไรได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อืม อืม
อืม
ก็ประมาณนี้ EP นี้นะคะซึ่ง
ใช่
EP หน้าน่าคิดว่าน่าจะเข้มข้นเข้มข้นแน่นอน
อืม ใช่ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดู
แล้วก็
EP เต็มๆนะครับผมให้ไปดูใน
ค่ะ
เว็บแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน WeTV นะคะ
WeTV ครับผมหรือ อย่างง่ายๆเลยเดี๋ยวผมแนบลิงก์ที่ใต้คลิปให้ครับผม
ใต้คลิป ค่ะ
แล้วก็สำหรับใครที่อยากแนะนำ
ใช่อยากแนะนำคอนเทนต์
เกี่ยวกับ ใช่คอนเทนต์ต่างๆใน
ใช่ค่ะ
WeTV ก็ได้ สามารถแนะนำได้เลย แล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับผมเพื่อ ติดตามคลิปใหม่ๆจากเราทั้งสองคน
ใช่ค่ะ
จากช่อง ชวนเธอมา
มา react <laughs> โอเคค่ะ
รีแอค จะอะไรจะรีวิว
<laughs>
โอเค
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ